ลงไปแล้ว
ใคร อยากให้ไปเป็นวิทยากรที่ไหนนี่ก็ติดต่อได้เลย
อุ้ยนี่สวยมากเลยนะ
ไม้พวกนี้ก็นิยมมาแบบไปจัดสวนถาดไปอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap.knowledge ครับผม กลับมาอีกครั้งกับ EP Special อีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมาจัดสวนถาดอีกแล้ว แต่ว่าทีนี้มันไม่ใช่สวนถาดแล้ว ลืมไป <laughs> ว่ามันไม่ใช่สวนถาดแล้วเราจะเป็นสวนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร เราจะไม่ทำเหมือนกับ ที่เขาทำกันนะ พวกเทอริเลียม หรืออะไรพวกนั้น แต่เราจะจัดให้มันแบบ ให้มันเขาเรียกอะไรอะ พิสดาร ไปเรื่อยๆนะโดยมีทั้งพวกไม้ใบไม้กินแมลงรอบที่แล้วเราจัดไปเนี่ยนี่ให้กล้องแพนไปดู นะเห็นไหมยังอยู่นะ เป็นไงโด ยังอยู่และยังมีตรงนี้อีกนะ เนี่ยยังมี ตรงนี้อีกนี่ตรงบนวางแหมะไว้บนเฟิร์นนะอันนี้เราเกาะหินบนเฟิร์นแล้วรอบที่แล้วเนี่ย ผมบอกว่าจะจัดตรงนี้ นะใครที่ดูรอบที่แล้วนะผมบอกไปแล้วว่าจะจัดตรงนี้ พื้นเป็นผนังปูนเนี่ยนี่เห็นไหมที่ตอนนั้นให้ดูเนี่ย มันมีเฟิร์นเกาะติดเห็นไหม เนี่ยก้านดำเห็นไหม นี่พวกเนี้ย เนี่ยเกาะติดอยู่พวกเฟิร์นไอ้เฟิร์นตายยากเนี่ยเฟิร์นก้านดำเนี่ยเกาะติดอยู่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันติดอยู่เลยนะ เนี่ย ก้านดำมาจากตรงนี้นี่ต้นแม่มันอยู่นี่ นี่ต้นแม่มันก็สปอร์มันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแปะแปะอยู่ตรงนั้นนี่ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดบนกำแพง เผื่อไปเป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากจะลองจัดดูบ้างนะ เทคนิคเนี่ยมันไม่ ได้มีอะไรมากหรอกแต่เราต้องรู้จักต้นไม้นะ เราต้องรู้จักต้นไม้ว่าต้นไม้ชนิดนั้นนะมัน ไม่ได้ชอบ มัน ไม่ใช่ไม่ชอบมันต้องเป็นชื้น ชื้นนะมันหมายถึงว่าต้องมีความชื้นหรือแบบชื้นแบบแห้งๆเข้าใจ feel ไหมชื้นแห้งๆชื้นแห้งๆก็คือชื้นที่มันไม่เปียกแต่มันยังชื้น ถ้าใครเคยไปเดินบนภูเขา เวลาเช้าๆเนี่ยมีหมอกมีอะไรมาปุ๊บมันไม่ได้แฉะแต่มัน เหมือนหมาดๆ feel นั้น ซึ่งไม้กินแมลงเนี่ย แทบทุกชนิดเนี่ยชอบ feel ประมาณอย่างนั้นแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาจัดบนนี้กัน เทคนิคเนี่ยมันมีอยู่เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเนี่ย นี่เทคนิคเราอยู่นี่แล้ว ดินปลูกบัว <laughs> ดินเหนียว <laughs> ใช้ดินเหนียว ใช้ดินเหนียว เทคนิคนี้มัน จริงๆแล้วถ้าใครเคยดูใน EP เก่าๆที่ผมอวด สวนขวดกลับหัวนะผมก็ใช้อันนี้ด้วยเป็นเทคนิค นี่บอกหมดเลยนะเนี่ยบอกทุกอย่างเลยอะ <laughs> นี่ ถ้ามันจะทำยังไง ก็เดี๋ยวเราจะแปะปับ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  นะ ทำเหมือนเป็น กระถาง นะทำเหมือนกระถางแล้วเราจะสแฟกนัมมอสโปะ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 วางไป แต่ถ้าใครไม่มีก็ต้องขุยมะพร้าวแต่เพราะว่าถ้าขุยมะพร้าวเนี่ยถ้ามันไม่ชื้นมากพอมันแห้งง่าย เพราะงั้นแนะนำสแฟกนัมมอสจะดีกว่า แต่ถ้าใครหาไม่ได้ก็ต้องขุยมะพร้าวนั่นแหละนะ วันนี้ EP นี้สำหรับ EP นี้ไม่พูดเยอะนะเดี๋ยวจะลงมือทำมากกว่า เราเลือก sample เรือนหม้อแน่นอนต้องมี พิงกุยคูล่านะ เราเลือกตัวง่ายๆกัน นะแล้วเราก็เอาบีโกเนียมาใส่ ผมญี่ปุ่น นะ ผมกำมะหยี่ผมญี่ปุ่นบีโกเนีย ใส่เดี๋ยวเกิดว่าลองใส่ดูก่อนนะถ้าเกิดว่าใส่แล้วมัน เต็มก็โอเคถ้าไม่เต็มเดี๋ยวเราก็อาจจะจิกหยิกอะไรแถวนี้มา ปึ๊บ ทำไมถึงทำแค่นั้นก็คือว่าความชื้นเนี่ยมันขึ้นมาแค่นี้ ก็คือมันตีถึงขอบเขียวฮะ เราก็เอาแค่นั้น เพราะอันนี้อาจจะแบบ ความชื้นจะหายเร็วเพราะมันมีความชื้นจากพื้นติดขึ้นมาแล้ว เราก็จะ ทำแค่ นี้ พอ ตอนนี้เราลงเป็นสแฟกนัม แต่เราบีบน้ำก่อนนะ บีบน้ำก่อน เดี๋ยว ตอนแรกสภาพมันจะประมาณนี้แหละแต่เดี๋ยว พอมัน ผ่านระยะเวลาสักเดือน 2-3 เดือน2 เดือนเดือน2 เดือนก็ได้สแฟกนัมมอสเนี่ยถ้าตัวนี้มันเป็นพอดีมันเป็นตัว ที่เขา นี่แล้วนะ ฆ่าเชื้อ นะมันจะไม่ค่อยฟูมากเหมือนพวกที่มันไม่ได้ฆ่าเชื้อ คนที่ไม่ฆ่าเชื้อมันจะขึ้นเขียวอือเลย ใครจะซื้ออย่างนั้นก็ได้นะราคาก็จะถูกกว่าแต่ไอตัวที่แพงอันนี้เป็นฆ่าเชื้อมันก็จะแพงกว่า นี่ ซินโคเนียม เขาแหละพวกบรรดาออมๆนะ โหมีช่วงหนึ่งนะช่วงปีปลายปีก่อนหนู ต้นเท่านี้เท่าไหร่ 400-500-600 เดี๋ยวนี้กลับมาสู่ราคาเดิมแล้วนะจ๊ะ นี่ช้ำข้อมา ตัดล่างอีกนิดนึงนะ ปึ๊บเดี๋ยวเราจะให้มัน ยังไงเดีย นี่ไม้ประธาน นะหม้อแต่เราเอามา เนคเลตนิดนึง เรามาแปะ ปึ๊บตรงนี้พิงกุยเราหยับมาหน่อย ตรงนี้ หรือเอาพิงกุยมาอีกสักอันหนึ่ง สักอันสองอันไหมเป็นกกอ อุ้ยแต่ใจกันเทียมไม่มีที่อ่ะ อันนี้นิดนึง อ่ะ แชแดน อันนี้หลบไปหน่อยมันดูเด่นไป พวกนี้พวกเสริมเนี่ยเราก็ จัด ออกมาให้มันดูเด่นนิดนึง ให้มันดูเด่นหน่อย เดี๋ยวปึ๊บแอนเทียกึน ขึ้นเข้าไป ขึ้นเข้าไป นี่เราสร้างรากฐานไว้แล้วเมื่อกี้ตอนแรกเราไม่ได้ลงเสานะ คิดไปคิดมาลงเสาเนี่ยลงเสาแล้วมันแน่นกว่า นะแล้วเราจะให้เฟิร์นมันออกมาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวก็ล้างนิดนึง เดี๋ยวระยะเวลาผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตดู นะเดี๋ยวว่าบางทีนะถ้ามันนิดๆหน่อยๆแล้วผมอาจจะอัปเดตใน Shorts นะใน Shorts นะเราไปดูใน Shorts ก็ได้นะเพราะว่า Shorts นี่เราจะโพสต์อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเลยนะ เสร็จแล้วแค่นี้แหละ แค่นี้เลย แค่นี้เลย อันนี้เป็นไอเดียอีกอันหนึ่ง เผื่อใครจะเอาไปใช้ แต่อาจจะมีคนถามนะ อ้าวแล้วพี่แล้วสายยางนี่ ก็ <laughs> สายยางนี่มันไม่ได้แบบว่าต้องดึงอะไรนี้เพราะว่ามันต่อจากตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาเพราะส่วนใหญ่จะใช้ตัวนี้ ปึ๊บไม่มีปัญหา เว้นแต่อาจจะไปกระแทกโดนแล้วก็เดี๋ยวมาดูความแข็งแรงของมันแล้วกันว่ามันแข็งแรงขนาดไหน เนาะ <laughs> เอาเป็นว่านี่เสร็จ มอสเนี่ยมันจะขึ้น ก็คือความชื้นเนี่ยก็คือเนี่ยเรา พอดีเลยแต่ถ้าเกินนี้จะเริ่มแห้งแล้วเห็นไหมเพราะตรงนี้มันแห้ง เราเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวยาวก็ตัดแต่ง ใครเอาไปใช้เป็น ไอเดียในการแต่งบ้าน อยากได้มุมเล็กๆมินิมินิ จริงๆพวก ไอ้เกาะ กำแพงเนี่ยมันจะมีพวกตีนตุ๊กแกเนี่ยตีนตุ๊กแกอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปให้ดู นี่ ให้ตากล้องถอยระวังเหยียบต้นไม้นะตากล้องนะนี่ ตอนนี้ต้นไม้เยอะแล้วอันนี้ตีนตุ๊กแกเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยมันจะเกาะแล้วจะมาเอาอันนี้มาใช้ร่วมกันด้วยก็ได้นะแต่พอดีวันนี้ผมเพิ่งซื้อมา จะให้มันเกาะ ตรงนั้นก็ได้ เราไปแปะอันเดียว ลองไหม แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวมาดูมาอัปเดตดูว่า มันจะขึ้นไปเกาะไหมแต่ว่ามันเป็นดินเหนียว มันก็ต้องเกาะได้อยู่แล้วนะ เสียดายอ่ะนั่นไปแล้วดิ สาร เสียดายจังเลย เสียดายจังเลยมันขึ้นไปถึงนี่แล้วเนี่ยมันขึ้นไปถึงข้างบนแล้วเนี่ยเสียดายจังเลย เสียดายจังเลย ขาด <laughs> เสียดายจังเลยปากบอกเสียดาย <laughs> แต่ก็เสียดายนะ อึ๊บ เดี๋ยวเราอันนี้ไป แปะอีกอันหนึ่ง เอ๊ะ เพิ่มความแข็งแรงไหมมันก็เหมือนกับมันไปรัดนะ เนี่ยมันแตกออกมาแล้วก็ เดี๋ยวให้มันเกาะตั้งแต่ตรงนี้เลยไหม มันแค่เกาะเฉยๆ เดี๋ยวมันจะไต่ขึ้นหน่อย เนี่ยแค่นี้พอ แต่แล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมา พัฒนาต่อจากตรงนี้นะพัฒนาต่อก็คืออาจจะแบบลามไป ปื๊ดป๊าดไป เนี่ยลามปื๊ดไปแล้วก็มานี่ไป นะหรืออาจจะ เปลี่ยนแบบอื่นบ้าง ให้คุณผู้ชมได้ไอเดีย ลองไปแต่งดู แต่ถ้าใครสนใจอยากให้ผมไปเป็นวิทยากร ก็ติดต่อมาได้นะจ๊ะเพราะว่าแต่ก่อนผมก็เป็นวิทยากรสอนจัดสวนถาดสวนขวดอยู่ งานอีเวนต์อะไรเรารับนะ <laughs> ก็ติดต่อมาได้นะจ๊ะ <laughs> เพราะงั้นเนี่ย เอาไปเป็นไอเดียดู แต่ถ้าใครมีไอเดียอะไรใหม่หรืออยากจะให้เราลองทำอะไรให้ผมลองทำอะไรแบบ ที่มันพิสดาร แล้วถ้ามันทำได้นะถ้ามันทำได้จริงก็จะลองทำให้ดูแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ก็อาจจะเงียบไปนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีใครแนะนำอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวจะลองจัดดูเป็นพิสดารเป็นไอเดียดูเผื่อได้เทคนิคอะไรมาใหม่ๆเพิ่มเนี่ยแล้วก็ แต่ไปจริงๆไม่ใช่แค่ พวกไม้กินแมลงนะ พืชต้นไม้ชนิดอื่นต้นไม้ประดับนะไม้ประดับอื่นๆก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องรู้ด้วยก่อนทำอะไรพวกนี้ นะ สำหรับ EP นี้ก็เอาสั้นๆ ง่ายๆ เป็นไอเดียที่น่าจะ ไปใช้ได้เกิดผลจริง นะ แล้วก็ฝากนี่ครับผม ต้นไม้ดีๆ อย่างนี้ Cap Knowledge Studio ครับ ตลาดบุญยงบางใหญ่ครับ ไม้กินแมลงและไม้ใบ ตอนนี้เปิดแล้วเปิดทุกวันเวลาประมาณ 10 โมงถึง 5 โมงเย็น นะถ้าผมไม่ได้เข้าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่ จะมีผู้จัดการร้านผมขายอยู่นะแต่ถ้าอยากเจอผมนี่ก็ต้อง inbox มาหน่อยนะ เพราะมีหลายคนบ่นเหลือเกินผมไม่ได้ค่อยได้เข้าร้าน เพราะว่าเรายังเซตเวลาไม่ค่อยได้ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะครับผมแล้วก็ฝากนิดนึงครับ Slot Not Coffee อร่อย ปีนี้จะมีตัวใหม่ออกมาแล้ว นอกจากจะเป็นกาแฟแล้ว เราจะมี Healthy Drink ด้วย เราไว้ติดตามกัน แล้วก็ตอนนี้เสื้อ Cap Knowledge ตอนนี้เรายังไม่ได้ pre-order นะ แต่เดี๋ยวเราจะ pre-order เดี๋ยวจะมีลายใหม่ออกมาอีก เราจะมีลายใหม่ออกมาอีก แล้วก็ในปีนี้เนี่ย อีกอันนึงนะขอฝากอีกนิดนึง ในปีนี้เนี่ย เราจัด meeting วงการไม้กินแมลงกันแล้วบรรพบปะบรรดาโปโป เดี๋ยวเราจะจัดอีกสิ้นปี ช่วงสิ้นปีประมาณนะ ประมาณสิ้นปียังไม่ confirm แค่พูดเกริ่นเรียกน้ำย่อยไว้เฉยๆเพราะถือว่าประสบความสำเร็จมาก คนให้ความสนใจมากแล้วคนมาเยอะมากเลย แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้แล้วกันภายในปีนี้จะมีจัดอีกครั้งหนึ่ง นะ แล้วก็ติดตามกันในเพจ Cap Knowledge ครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ